อ๋อ ก็วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับที่สนามเลกาซี่นะครับ ก็ขอบคุณทาง ทุกๆฝ่ายนะครับ ทั้งสมาคม กีฬาต่างๆ แล้วก็องค์กรและก็หน่วยงานกีฬาต่างๆ ที่ได้มาช่วย สนับสนุนงานกอล์ฟครั้งนี้ ก็งานกอล์ฟก็จัดเพื่อที่จะเป็นสวัสดิการนะครับของสมาชิก แล้วก็สวัสดิการสำหรับ รุ่นเก่านะครับนักข่าวอาวุโสรุ่นเก่าๆที่มีปัญหาทางด้านร่างกายก็ทุกอย่างก็จะอยู่ในตรงนี้ พร้อมกันนั้นก็จะมีรายได้ส่วนหนึ่งก็จะรอไว้สนับสนุนงานวันนักกีฬาแห่งชาติเอ้ยงานงานวันนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับที่ที่จะจัดน่าจะเป็นปีหน้าครับผม
เชิญชวนนิดนึงครับ
ก็ก็ขอให้ ขอคือช่วงนี้ยังมีเวลานะครับ สมาคมไหนสนใจที่อยากจะ ร่วมการแข่งขันก็ติดต่อผ่านทางสมาคมนะครับหรือหรือถ้าสมมุติว่าพี่น้องสื่ออยากจะร่วมงานก็เรียนเชิญในวันงานที่สนามเลกาซี่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาครับ ขอบคุณครับ